คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมติดรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่เวียนหัว การันตีโดยพี่ณัฐผี ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ พี่ยมอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับพี่ยม
สวัสดีครับน้องแบงค์แล้วก็สวัสดี F เอ่อสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับของคืนเผาผี
วันนี้พี่ยมครับมากับเรื่องกรรมคืนสนองนะพี่ยม
ครับเกิดขึ้นตรงที่ว่าเอ่อพี่น้ำเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของพี่หน่อยมาตั้งแต่อ่ายังเด็กอยู่มีความสนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างมาก
อืม
แล้วก็พอดีพี่น้ำเนี่ยแกนั่งเก้าอี้เอ่อวีลแชร์เนี่ยแล้วก็โพสต์เข้ามาใน เฟซบุ๊ก
ครับ
ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะได้สิ้นบุญเมื่อไหร่จะตายสักที
อืม
จึงเป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยหรือถ่ายทอดต่อไปเนี้ยนะครับก่อนจะเล่าเรื่องนี้อยากจะมีข้อคิดให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนว่าเพชฌฆาตเนี่ยที่เขาเชือดวัวเชือดควายหรือว่าเชือดหมูเชือดเป็ดเชือดไก่เนี่ยให้กับผู้บริโภคทุกๆท่านกินกันทั้งทั่วประเทศเนี่ยอยากจะถามว่าเขาบาปไหมนะครับผม
ครับ
บาปไหมอ่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมาสู่เรื่องราวที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้พี่น้ำเป็นคนที่เอ่อมีเขาเรียกว่ามีใจใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางฟ้าก็คืออยากจะเป็นพยาบาล
อืม
แต่ว่าด้วยสมองหรือว่าสติปัญญาเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็เลยไปเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็จบหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลมาก็หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยหลังจากจบมาแล้วเนี่ยก็มาทำงานตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็อยู่ในของอำเภออำเภอหนึ่งในภาคอีสาน
ครับ
ส่วนพี่น้ำแกเองเนี่ยแกก็ได้มาอยู่สถาบันหนึ่งเขาเรียกว่าสถาบันเนี่ยปรึกษาวางแผนครอบครัวเป็นสถาบันหนึ่งเป็นคลินิกก็ถูกต้องตามกฎหมายนะถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
วันแรกเลยเนี่ยที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยประมาณเดือนแรกพี่น้ำเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในฝ่ายของธุรกรรมด้านในก็จะอยู่ในการธุรกรรมด้านนอกคือให้คำปรึกษาคนคู่คนไข้จัดบัตรรอคิวต่างๆก็ทำงานอยู่ด้านด้านด้านในไอ้ด้านนอกพออยู่มาผ่านมาเดือนหนึ่งเนี่ยทางคนเก่าเนี่ยเขาก็เริ่มสอนงานให้พี่น้ำเนี่ยเริ่มเข้าไปอยู่ในห้องห้องเนี่ยก็คือต้องยอมรับว่ามันมีทั้งเป็นห้องคลอดก็คือเป็นห้องถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นห้องทำแท้ง สำหรับการที่วางแผนครอบครัวเนี่ยคือ บางคนเนี่ยคือ มาปรึกษาแล้วเนี่ยไม่พร้อมการจะมีบุตรต่างๆเนี่ยก็จะมักจะให้คุณหมอทำแท้ง ซึ่งทางเนี้ย
แต่เป็นถูกกฎหมายใช่ไหม ถูกกฎหมายสิ
แต่แต่เป็นถูกกฎหมายใช่
อา เป็นถูกกฎหมายครับ
ซึ่ง คุณหมอหนึ่งเนี่ยนะครับวัยอายุสามสิบปีเป็น คุณหมอหนุ่มหล่อ smart นะฮะทุกอย่าง ก็ตาม แผนที่เรียนมานี่ก็คือไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับเวรกับกรรมเรื่องผี สางต่างๆนะครับก็ไม่ได้ถูกวางแผนไว้ว่าเฮ้ยฉันต้องเชื่อตรงนี้นะ ก็ปรากฏว่า วันที่มันผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย พี่น้ำเนี่ย ได้มีการให้เรียกว่าทำโอ จากเงินเดือนสมัยนั้นเนี่ยมันประมาณสัก สี่ถึงสี่ สี่พันห้าถึงห้าพันบาทเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
คือ <coughs> พี่น้ำก็ฐานะก็ไม่ได้ ได้รวยอะไรเนาะก็คือว่า ยากจนอยู่พอสมควรก็ ต้องหาเลี้ยงชีพกับพ่อกับแม่ทุกอย่างพี่น้องทุกคนก็ต้อง พี่น้ำเนี่ยจะเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัว ก็เลยอาศัยว่าต้องทำโอทีนี้งานของโอเนี่ยเขาให้เงินค่อนข้างจะเท่าตัวก็คือให้เพิ่มอีก สี่พัน ก็เดือนหนึ่งก็จะตกประมาณ เก้าพัน บาท
ครับ
การทำงานทุ่มเททุ่มเททุกวันทุกวันมันก็มีการล้า เมื่อมีเกิดอาการล้าเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งคือพี่น้ำเนี่ยเขาก็แอบงีบ การงีบของพี่น้ำเนี่ยก็คือเอาหัวเนี่ยซุบไปที่โต๊ะ แล้วก็นั่งคือเผลองีบไป ครั้งแรกเลยพี่น้ำเนี่ย ได้ยินเสียงเด็ก เด็กร้องไห้กระจองงอแงอยู่ประมาณหน้าห้อง แต่เสียงเนี่ยมันคือมันชัดเจนมาก พี่น้ำก็แบบด้วยความง่วงอ่ะก็
ครับ
เอ่อ ยกหัวขึ้นมาเงยหน้าขึ้นไปมองว่าต้นเสียงมันอยู่ตรงไหน แต่ด้วยความแบบเอ๊ะ มันก็ไม่มีนี่ไม่ได้ยินเสียงหูคงแว่ว เสร็จแล้วปุ๊บก็เลยของีบต่อ เพราะความเพลีย พองีบไปสักพักหนึ่งอ่ะ พี่น้ำมีความรู้สึกว่า มีอะไรมาเขย่าที่ขาตัวเอง ชุดเนี่ยมันก็จะเป็นชุดกระโปรงทรงเอเนาะอ่า
ครับ
ก็เหมือนกับมาจับแยกขา
อืม
แล้วก็เสียงเรียกว่าน้าน้า แม่หนูไปไหน
ครับ
น้าน้าแม่หนูไปไหน
ครับ
เสียงบางเสียงก็บอกว่าแล้วพ่อหนูไปไหนน้าเห็นไหมพ่อหนูไปไหน
อ๋อ มีหลายเสียง
มีหลายเสียงซึ่งเข้ามาเกาะมาอะไร
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพี่น้ำก็เลยแบบ มันมีคนมาสัมผัส มันเย็นอยู่ที่ขา แล้วก็ที่แขนมาเขย่าตัว เหมือนกับจะมาปลุกแต่เสียงตอนนั้นน่ะลืมตาแล้วล่ะไอ้ยังไม่ลืมตาแต่ว่ารู้ได้สติแล้ว เสียงมันก็เลยบอกมาว่าน้าเห็นไหมแม่หนูไปไหนทำให้พี่น้ำเนี่ย ตกใจ พอตกใจขึ้นปุ๊บก็ ลืมตามอง ปรากฏมีเห็นมีเด็กเนี่ย ซึ่งมีอายุของรกเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งบ้างสองเดือนบ้างสามเดือนบ้างอะไรเนี่ย
อืม
บางบางตนเนี่ยก็เอ่อกำลังกินเอ่อ รกตัวเอง
อืม
กินไส้ อะไรเนี่ยยืนเขย่าแขนเขย่าขาก็ตกใจก็ตกใจ คือทำอะไรไม่ได้กรีดร้องไม่ได้ก็เลย
ครับ
ตรงนั้นนะบอกตรงๆว่าสลบจอดับไป
ครับ
ตื่นมาเนี่ยจนคุณหมอเนี่ยเข้ามาเรียกว่าให้เข้าไปช่วย เพราะเคสเนี่ยมันเป็นเคสสุดท้าย เหลือเคสเดียว อ่ะพี่น้ำก็ไปเห็นคุณหมอทำให้เอ่อคนไข้ขึ้นขาหยั่งนู่นนี่นั่นนะโอ้ตอนที่ทำเนี่ยมันก็ คือพี่น้ำเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับรับไม่ได้อ่ะ มีอาการเหมือนกับจะอาเจียนออกมาเพราะกลิ่นคาวเลือดของมนุษย์เนี่ยมันบอกมันมันคาวจัด
อืม
ก็เกิดการผะอืดผะอม นะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าอ้าวโอเคแต่เพื่อเงิน มันก็ต้องทำ ก็เลยทนทำไปแบบเนี้ย แล้วก็เกิดความเคยชิน ทำไปในระยะประมาณสักสามเดือนได้ก็ทำแบบเนี้ย
ครับ
พอการทำงานเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้น พี่น้ำเนี่ยก็มีอาการแบบเหมือนกับว่า ง่วงนอนพอพอง่วงนอนเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเด็กเนี่ยเหมือนเด็กเนี่ยมาวิ่งเล่นอยู่ตลอดพี่น้ำลืมตาก็จะเห็นเด็กขาเด็ก ลืมตามองอยู่ตั้งใต้โต๊ะก็จะเห็นขาเด็กนู่นนี่นั่นมาเขย่ามาเรียกมาอะไรตลอดเวลา
อืม
พี่น้ำเนี่ยก็คือเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยประสาทจะกินแล้วเหมือนกับว่าฉันไม่ทำดีกว่า
ครับ ครับ
ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแม่ ครั้นพอคิดถึงว่าไปบอกพ่อแม่ปุ๊บพ่อแม่ก็ไม่ให้ทำอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อไม่ไม่เมื่อไม่ได้ทำงานเนี่ยรายได้ทางครอบครัวมันก็ไม่มี ก็เลยแบบ จะลาออก ไปบอกคุณหมอมันก็คิดอยู่สองจิตสองใจตอนนั้น แต่ในที่สุด ก็ คุณน้ำก็เดินไปที่ห้องพักของหมอ เหมือนกับ จะไปบอกหมอว่าไม่เอาดีกว่า อาชีพนี้ จะขอลาออก
ครับ
แต่ปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปในห้องพักของหมอเห็นหมอน่ะ หลับฟุบอยู่ที่โต๊ะ
อืม
เพราะความเหนื่อยล้า ก็ พอเห็นคุณหมอน่ะเห็นเด็กหลายคนมาก ลุมกัดลุมแทะคุณหมอ
อืม
ลุมกัดอยู่บนหัวอยู่บนอะไรกัดตามแขนตามขาตามทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
คือ พี่น้ำเขาก็เลยเข้าไปปลุกคุณหมอว่าคุณหมอคะคุณหมอคะ คุณหมอตื่นนะคุณหมอต้องตื่นอ้าว หมอก็ตื่นแต่มาอ้าวมีอะไรมีเคสใหม่เข้ามาเหรอ ทีนี้ก็บอกว่าเปล่าเปล่าเปล่า ก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอคะ คุณหมอเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมไหม
อืม
คือการทำแบบเนี้ย มันเป็นการที่บอกว่ามันมันบาปนะเขาไม่ได้เต็มใจแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย คือคุณหมอเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเหมือนกับอ่าจะขาดจรรยาบรรณหรือเปล่าแทนที่จะปรึกษาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่พร้อมนะคือคือคุณไม่พร้อมจริงๆเนี่ยที่คุณจะเอาเด็กออกเนี่ยให้คุณไปเอาพ่อแม่ของคุณมาหรือให้แฟนสามีต่างๆเนี่ยคือมาเซ็นลงความแล้วว่าเออถ้าไม่พร้อมเพราะเหตุนี้นี่มันจำเป็นจริงๆ
อืม
ให้มีผู้แบบคนมาเซ็นในเอกสารร่วมอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยหมอหนึ่งเนี่ยแกไม่ได้ปฏิบัติอย่างนั้นนะ
ครับ
คือแกทำอย่างเดียวอ่ะใครมาให้แกทำก็ทำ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 อย่างนั้นไง
ครับ
เออจนครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นด้วยความเศร้าสลดคือวันนั้นน่ะอุปกรณ์การแพทย์หรืออ่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มแบบมันขาดคุณหมอก็เลยชวนพี่น้ำเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันเพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดก็ปรากฏก็ไปด้วยกันระหว่างขับรถไปเนี่ยพี่น้ำเนี่ยก็ยังมองเห็นเด็กเนี่ยมานั่งตักคุณหมอแต่ไม่รู้ว่าคุณหมอจะเห็นหรือไม่แล้วก็มีเด็กอีกตนหนึ่งเนี่ยมานั่งเกาะพวงมาลัยก้งโก้งโก่งตูดให้แต่เกาะอยู่บนพวงมาลัยของคุณหมอ
ครับ เออ
แล้วก็นั่งอยู่คนโซนรถเนี่ยอีกสามสี่ตัว
โอ้โฮ ตามเลย
คือ
เหมือนตามเลย
คือเยอะตามเลย
ครับ
และในที่สุดเนี่ยคุณหมอเนี่ยทางนี้เป็นเส้นทางตรงนะน้องแบงค์เห็นราวสะพานไหม
อา ครับ
เหตุการณ์นั้นน่ะคุณหมอขับรถชนราวกับสะพานเนี่ยพลิกคว่ำพลิกคว่ำส่วนพี่น้ำเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรมากเพราะวันเพราะมีครั้งหนึ่งว่าพี่น้ำเนี่ยเขาได้ไปทำบุญแล้วก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ยในหลวงพ่อนั้นน่ะทักเขาว่าไม่ไหวนะโยมเลิกได้ก็เลิกเถอะ
อืม ครับ
ทักพี่น้ำก่อนพี่น้ำก็เลยบอกว่าคือพ่อแม่ก็นั่งอยู่วันนั้นที่ทำบุญก็เลยเหมือนกับว่าคือเลิกอะไรแต่ทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ยหลวงพ่อเลยเหมือนกับว่าเออหลับตาก็เลยรู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
วันนั้นพี่น้ำก็ไปทำสังฆทานมาก่อนจะเกิดเหตุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาพี่น้ำเลยรู้สึกว่าเบาหน่อยเบาหน่อยนี่นะก็คือซี่โครงหัก
ครับ
ไหปลาร้าหักแล้วก็คือม้ามม้ามของอะไรเนี่ยมันคือมันมันมันแตกทำให้แกทุกวันเนี่ยคือแกแล้วก็แขนขาแกคือมันมันมันผิดผิดผิดธรรมชาติไปแกเลยนั่งเก้าอี้วีลแชร์ทุกวันเนี่ยนะ
โอ้โฮ ก็เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
คล้ายๆกัน
นี่ขนาดเบา
ส่วนคุณครับส่วนคุณหมอนะครับคุณหมอเนี่ยหลังจากที่นำส่งโรงพยาบาลสับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณหมอกลายเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป
ครับ
มันก็เป็นธรรมดาเนาะก็มีคนไปเยี่ยมไม่ว่าญาติของคุณหมอเองญาติอะไรเองก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเยี่ยมคุณหมอ ที่ป่วยติดเตียงอยู่เป็นระยะเวลาหกเดือน เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ทำให้เมียแล้วก็ลูกต่างๆเนี่ยก็เกิดว่าโอ้ทำไมไม่ตายไปเลย
อืม
อยู่ก็เหมือนกับทรมานลูกทรมานเมียคือต้องมาเช็ดตัวมานู่นมานี่คือทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เข้าใจ ก็คือ
ส่วนคนอื่นญาติญาติคนอื่นที่มาเยี่ยมอ่ะก็จะมาเห็นคนที่มีเซนส์ก็จะเห็นว่า มีเด็กเนี่ย มานั่งขี่คอมานั่งพูดง่ายๆอ่ะขย่มคออยู่บนเตียงกระทืบอยู่บนหลังอ่าทำให้คุณหมอเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยไปโอ๊ยมาเนี่ยคือมันรับความทุกข์ทรมาน คุณหมอนี่รับความทุกข์ทรมานมาเป็นเวลาหกเดือนเต็มๆหลังจากนั้น แกก็เสียชีวิตไป
ครับ
ส่วนพี่พี่น้ำเองอ่ะ ก็ต้องรับเคราะห์กรรมอันนี้ไป จะด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่ จนทำให้พี่น้ำนั้นต้องโพสต์ออกมาว่าเมื่อไรจะหมดเคราะห์หมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกทีอยากตายจริงๆ ก็เป็นที่มาของการที่ว่าพี่น้ำต้องโพสต์นี่คือเรื่องราวของที่พี่น้ำเนี่ย มาถ่ายทอดให้พี่หน่อย ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จึงได้รู้ว่าโอ้ยเหตุการณ์ทั้งหมดน่ะมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้อ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันจะต้องเข้าระบบว่า คุณหมอ เป็นผู้ช่วยเหลือปลดทุกข์ให้คนอื่น ถูกไหมครับ
ครับ
คุณหมอตามหลักแล้วเนี่ยจะต้องได้จะต้องได้บุญ ไม่น่าจะมารับโทษ
อืม
จากฟังเรื่องราวมาหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็น่าจะทราบกันว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนทำแท้งเนี่ย ผลกรรมต่างๆเนี่ยมันจะไปตกกับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาให้ทำ
ก็ใช่ คนทำ
อ่าคนทำก็คือพ่อเป็นแม่ต่างๆพระท่านก็จะทักต่างๆเหมือนกับคนอื่นก็จะรู้ว่าไปทำแท้งมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่เคยมีบทบาทอะไรที่คุณหมอจะต้องมารับกรรม
ครับ
ผมก็เลยมีคำถามออกไว้เบื้องต้นว่า เพชฌฆาตที่ฆ่าวัวฆ่าควายเนี่ยต่างๆเนี่ยให้คนกินทั้งประเทศเนี่ย ทำไมเขาถึงต้องรับกรรมเช่นกัน
อืม
ผมก็เลยมาแยก ให้ท่านผู้ฟังอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
เวรกรรม แยกกันนะครับ กรรมกับเวรนี่แยกออกกันนะครับ
ครับ
คำว่ากรรมก็คือเจ้าเจ้ากรรมเราจะมักเห็นว่านายเวร เจ้ากรรมคือใครก็คือตัวเราครับเป็นเจ้า คือการเรากระทำกระทำเนี่ยการกระทำของเราเนี่ยจะทำด้วยเจตนาดีหรือไม่เจตนาดีแต่เราเป็นเจ้ากรรมเป็นผู้กระทำส่วนนายเวรคือผู้ถูกกระทำ
ครับ
เขาก็จะมีหน้าที่อาฆาตมาตร้ายเรา
อืม
แล้วก็มีตัวบาปเป็นตัวตัดสินอยู่ตรงกลาง ส่วนบุญจะเป็นเครื่องวัดนะครับ เป็นเครื่องวัด แล้วก็มีกุศล บุญกุศลเนี่ยแยกออกจากกันนะครับ
ครับ
บุญผลบุญและผลกุศลแยกออกจากกันชัดเจน อย่างเช่นสมมตินะ ตอนเช้า พี่เห็นละปลาช่อนขังอยู่ในเอ่อโอ่งอ่ะวันนี้เราคิดอยู่ในใจ คิดแล้วฮะ คิดแล้วในใจว่า วันนี้เดี๋ยวจะต้องฆ่าปลาต้มยำเนี่ย เอาไปถวายพระ
ครับ
ตอนเช้าตอนมีบิณฑบาตว่าแล้วก็จับปลามาแล้วก็ทุบหัวปลาปั๊บพี่เป็นเจ้ากรรมถูกไหม
ครับ
ปลาเป็นอะไร
นายเวร
นายเวรเสร็จแล้วปุ๊บด้วยความหวังดีลงมาปุ๊บเนี่ย คือพี่กระทำลงไปตรงนั้นมันเป็นอะไร มันเป็นบาป
ใช่ครับ
เมื่อมันเป็นบาปปุ๊บเนี่ยไอ้บาปตัวเนี้ยนะครับ มันบันทึกไว้แล้ว แล้วพี่มีเจตนาดีไหมเจตนาดีคือเอาไปทำอะไร
ถวายพระ
เอาไปทำพระอ่าไปถวายพระ
ครับ
ก็เอาไปทำบุญ พี่ได้บุญไหมได้บุญ พอพระท่านฉันเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็มีความสุข แล้วก็ดำรงชีพอยู่ตามพุทธศาสนา เพื่อเผยแผ่ศาสนาต่อไป
ครับ
พี่ก็ได้กุศล มันก็เลยเป็นเหมือนคุณหมอท่านนี้ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดกรรมที่ทำอยู่เนี่ย มันทำกับมนุษย์ มันถึงได้เป็นตาบาปแบบนี้ อย่างที่ไม่มีการให้อภัยเลย
ครับ
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด
อืม ที่พี่ยมจบแล้ว อันนี้ถูกต้องไหมครับ?
ครับผมถูกครับ
มันคือวัฏ วัฏ <tsk> เขาเรียกอะไร วงเวียนกรรม วัฏจักรกรรม อย่างงี้ได้ไหม?
คือมันถามว่าคุณหมอก็มีส่วนน่ะ มีบุญน่ะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยแรงบุญเนี่ย อาจจะผลกุศลเนี่ยมันไม่มีไง
อืม
เพราะกุศลเนี่ยมันเกิดจากการที่ทำให้บุคคลคนนั้นน่ะพบกับความสุข แล้วความสุขของแม่ที่มาทำแท้งเนี่ย คือคุณแค่ปลดปล่อย เขาเข้าใจความหมายคำว่าปลดปล่อยไหม
ครับ
ปลดปล่อยความทุกข์ตรงนั้นน่ะให้มันผ่านไป แต่ชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณก็แท้งอีกอ่ะเดี๋ยวคุณก็มาทำแท้งอีกอย่างเงี้ย คุณไม่พร้อมอ่ะ
ครับ
แรงกุศลตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ส่งให้ผลบุญที่คุณหมอได้ทำไว้ เพื่อช่วยชีวิตหรืออะไรเงี้ยมันคิดว่ามันเป็นอย่างนี้จริง
ครับ
ๆเออนี่คือแบบคล้ายๆว่าพี่ก็มาแบบฟังเรื่องราวแล้วเนี่ย มันก็เหมือนว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นเป็นความเชื่อแบบนี้นะ เอ่อตัวตัวพี่เองเนี่ยศึกษาเรื่องกรรมมาเนี่ยก็มันก็เป็นแบบนี้จริงๆก็เลยลองให้ท่านผู้ฟังอ่ะลองลองคิดดูว่าเฮ้ยการกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากฝากไว้ทุกคนว่าให้คิดก่อนก่อนทำอย่างผมเนี่ยทุบหัวปลาเอาไปใส่บาตรพระนะครับตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยคือนายเวรเนี่ยอาจจะมีอานิสงส์ถวายบุญเนื้อปลาเนื้อของเขาอ่ะได้ให้พระฉันได้เป็นบุญเป็นกุศลไปอันนี้ผมก็เลยกลายเป็นว่านายเวรผมจบ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเบาแต่นี่หลายคนเนี่ยมีเจตนาคล้ายๆว่าไปสร้างอ่ะไปทำด้วยเจตนาดีหรือไม่เจตนาดีแล้วแต่แต่มันไม่ได้ทำอย่างผมไงบางคนฆ่าแล้วหนีข่มขืนแล้วก็หนีทำอะไรก็แต่ปกปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม
อ่ามันเป็นเรื่องราว
ผมก็มองว่ามันอยู่ มันอยู่ที่เจตนา
ใช่
มันอยู่ที่เจตนา แล้วก็อยู่ที่จิตใจของเรา ณ จุด ๆ นั้นด้วย แต่ละคนก็
อ่า
แต่ละคน แต่ละส่วน แต่ละการกระทำ ก็จะได้รับผลบุญ ผลกรรม แยกย่อยแตกต่างกันออกไป
น่าจะประมาณนั้น
ผมมองแบบนี้นะครับ แต่เหตุการณ์ที่ทำไม
ครับ
อ่า พี่น้ำเนี่ยถึงเห็นเด็กเยอะแยะต่าง ๆ เต็มไปหมด แต่ทำไมเขาตามคุณหมอ
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน หรือเขาตามว่า เฮ้ย เป็นคนทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า
ใช่
ตรงนี้ เออ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เมื่อ
แต่กลายเป็นว่าเด็กเป็นสิบ ๆ เลยครับ ตามคุณหมออย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันเป็น มันเป็นเพราะอะไรนะ
แล้วน้องแบงค์ลองคิดดูสิเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสามสิบกว่าปี
ครับ
ถามว่าพี่น้ำทุกวันเนี่ยแกสมควรบ่นไหม
สม ควร ครับ
แล้วแกก็เห็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
อืม
ผมฟังแล้วผมก็เศร้านะ
ครับ
คือสงสารพี่น้ำว่าต้องมาเห็นเด็กอยู่ตลอดอะมันผวานะทำบุญเขาก็ไม่รับอ่ะ
มัน มัน ความแค้นมันจะเยอะไป มันจะเยอะมาก
ใช่
จน จน จนไม่รับอะไรเลย
ครับ
อืม
อืมนี่แหละผมก็เลยมันเออสงสารพี่น้ำแบบจับใจเลยพอรู้เรื่องเรื่องราวอย่างนี้เนาะ
คือตัวพี่น้ำเองก็อยู่ในวัฏจักรนั้นน่ะ
ครับ
อยู่ใน ไปอยู่ในส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งใช่
เออ มันคือร่วม
เป็นเป็นผู้ร่วมอ่ะ
ผู้ร่วม เอ่อ อยู่ในส่วนหนึ่งของของ
ใช่
ของ ของสิ่งนี้อะนะครับ
เป็นการหยิบเครื่องไม้เครื่องมือทำความสะอาดทุกอย่างเป็นการอ่านำอ่ารกต่างๆเนี่ยเอาไปทิ้งขยะ
อา ใช่ มันก็
อ่าแล้วแล้วก็ไปเห็นเด็กอ่าก็ไปเห็นเด็กที่อยู่บนกองขยะนู่นนี่นั่นคือพี่น้ำนี่จะเห็นตลอดภาพพวกนี้มันจะมันจะทำให้พี่น้ำเห็น
มีผลหมด อืม มันก็มีผลหมดแหละ ผมว่ามันก็
ครับ
กรรมกรรมกรรมมันก็ไม่ได้เลือกหรอกว่า
อ่าก็มีผลอยู่
อ๋อ คนนี้ทำแค่นี้รับกรรมไปเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็
ครับผม
ผมก็ว่าไม่ใช่ เห็นเขาบอกว่าบางทีให้เงินคนไปทำแท้งนี่ก็บาปด้วยเหมือนกัน
ครับ
เออ หรือแนะนำ แนะนำไป ไม่ต้องพาไปก็บาปอีก
ก็บาปใช่
เออ มันก็แยกย่อยกันไปอีกอะนะครับ
ก็อย่างน้องแบงค์พูดอะมันอยู่ที่เจตนา
อืม อยู่ที่เจตนา จริงๆมันอยู่ที่เจตนาแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
ความคิดความนึกคิดณจุดๆนั้นนะครับ จะทำอะไรก็รับผลกรรมที่ตัวเองได้กระทำแล้วก็ตัดสินใจไป ยอมรับให้ได้ก็พอ
ครับ
ถ้าจะทำอะไรไปแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่เรา วันนี้ขอบคุณพี่ยมมากๆครับ
ครับ
ที่มาแวะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวพี่ยมมาสายสองเนี่ย เดี๋ยวพี่หน่อยจะมาสายที่ห้านะ
เดี๋ยวจะขอบอกน้องแบงค์ตรงนี้กับท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งว่าพอดีอ่ะพี่หน่อยเขาถ่ายทำรายการอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพี่หน่อยเนี่ยอ่าไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวของพี่เนี่ยมีเรื่องเรื่องหนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นวันที่สิบสามพฤษภาเอ้ยสิบสามมีนาคมเดือนเนี้ยเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยระหว่างในการขับรถแท็กซี่อยู่
อ้าวได้เลย แล้วเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ลองติดต่อน้องฟ้าแล้วก็น้องตะวันดูว่าจะยังไง
ครับผม ครับอ่าอันนี้อันนี้เจอสดๆร้อนๆเลยครับโอ้โห
นะครับ อ่ะ ได้เลยพี่ยมแม่
ครับ
เหมาะจริงๆกับฉายาแท็กซี่ผี ขอบคุณพี่ยมมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ
นะ ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ยม
ครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน